ให้เขาด่ากูอีกชิบหายแล้วมานั่งตีคนแก่เนี่ย อืมเอา อ่ะถ้ามีผีก็ขอให้มีนะถ้าไม่มีก็ขอให้ไม่มีนะ เอาโอเค ขอขมาลาโทษนะเจนะ แต่ทำอะไรล่วงเกินลงไปข้าพเจ้าขอโทษด้วยแล้วกันเอา
ยัง
เนี่ยมีดผมตกน้ำมันแล้วเห็นไหมเนี่ย
อะไรนะ
หลับตานะอย่าลืมตาเด็ดขาดห้ามลืมนะ หลับตา อิติปิโสภควะยะมะออกมาออกมาเวสะภุสะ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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโต สักกะทาวุธัง อ๋อไม่มี ไม่มีฮะโลกคนแก่ เชิญ อยาก เดี๋ยวต่อไปไหม
มีต่อไปเข้ามา
มาเสริมดวงหรือเปล่ามึง อันนี้เสริมทั้งคู่เลยไหม คุณใส่เหรอ อ้าวกูไอ้เฮียไม่ตอบอีก เอามานี่ ยี่ห้อหัก ค้าขายอยู่ราชบุรีด้วย โดนทำเสน่ห์ใส่ทำให้เหมือนมีสองตัวตนฮะ มานี่ ใครทำใส่อีหามึงใส่เองติดเอง ใครทำใส่นั่งกัตมาด
ผู้ชาย
มึงเอาไอโบคุ้งฟิ้งออกไปเลย
มีแฟน
อันนี้แฟน
อ๋อที่มาเมื่อคืนไงอาจารย์
อ๋ออีเฮียที่มาเมื่อคืนเนี้ย โอ้อีหา มานี่ที่พี่แจ็คเขาจัดการให้ใช่ไหม พี่แจ็คเขาจีบเราเหรอ
ไม่เขาทักมาคุยเฉย
อ๋อทำคุยเฉยนะพี่แจ็คนี่เจ้าชูไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เจ้าชูนะพี่แจ็คนะอันนี้ แกล้งเพื่อนกูเน่นน้ำมันเหลือเกินนะไอ้แจ็คน้อยไอ้สัตว์บ้ากามอีเหี้ย แม่ ดูรู้ป่ะไอ้แจ็ค ฮะ กูรู้เมื่อวานนี้เขาก็มาแล้วใช่ไหมนี่กูแกล้งเพื่อนกูนะกูเข้าใจนะไอ้เหี้ย เอามาหลับตามึงไอสัตว์มึงโดนทำนันเตะสองคนใครทำใส่ มึงไปกินน้ำคนอื่นหรือเปล่ากินเหล้าแก้วคนอื่นเขาหรือเปล่า
อืมแบบเอามาให้เรากินอะไรเงี้ย
เอออ่าน้องชนแก้วหมดแก้วเหี้ยอะไรต่างๆว่าไปน้องกินแก้วหน่อยเคยมีไหม
ไม่ใช่มันเอามาให้กินที่ร้านเหมือนแบบซื้อมาฝากอะไร
โอ้ยเหี้ยแดกไอ้พวกแดกสำซอนเนี่ยมึง
พนมมือ
เรามือหลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจาโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะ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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสิออกมา ออกมาไอ้ผีออกมาออกมาเสียงร้องแห่งผีนะเสียงร้องแห่งผู้ผีปีศาจเสียงร้องแห่งวิญญาณออกมาออกมาอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังตินิจจานิจจา ขะทาวุฒทางจับหน่อยดักขะทาวุฒทางไอ้ยักษ์จับเฮ้ยเออเออถึงมิดเออเอ้ยไป ไป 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 ไอ้ผีไป ไป ออกไป ร้องดังๆดูแรงเยอะร้องดังๆใครมาช่วยจับขาขาคนหนึ่ง ร้องดังๆหัวโอ้ตะไคร้คลิปมาเออร้องดังๆมาจับขาคนหนึ่ง ไปไป ไป หลุดไป หลุดไป เฮ้ยหลุดไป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 เดเวสะภุสะริสักขทาวุธังสักขทาวุธังสักขทาวุธังหลุดไป หลุดไป ไอสัตว์แต่งตัวมาไล่ผีหลุดไป ไป ไม่ใช่กูไม่ชอบนะกูก็ชอบเหมือนกันแหละไอสัตว์ ไป ไป เอ้ยหลุดไปหมดพูดผีปีศาจ ที่มันอยู่ในตัวในกายนะหลุดไปอีหอสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไป ออกให้หมด ที่ของค้างอยู่เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ไปเดเวสะภุสะริสักขทาวุธังเดเวสะภุสะสักขทาวุธังเดเวสะภุสะริสักขทาวุธังไปหมด ไปหมดออกไปหมดออกไปหมดเออแม่อีสัตว์แดกแฟบเข้าไปยังไงมึงอีเหี้ย ขาวเหลือเกิน ตัดกระสีผิวหัวมึงเลยนะ วันนี้ แดกน้ำไปมึงหลุดไปแล้ว ไม่ถึงเวลาไงเมื่อวานนี้
นิดเดียวนะ
เป็นไงความรู้สึกเจ็บปวดมากมายไหม กินเข้าไปก็เอาน้ำมนต์มาให้ผัวแมวมาแล้วใช่ไหม
ใช่ รอแป๊บนึง
อ่ะ เชิญชาดออกเลยหนูนั่นเดี๋ยวค่อยมาดูอาการนะลาลีแค่นี้เอง
กินให้หมดเลยตักกินข้างๆมากินข้างๆเดี๋ยวรออาบน้ำมนต์
ฝรั่งเหรอตัดก่อนฝรั่งนี้เขียนฝรั่งแล้วก็เขียนชื่อเลยฝรั่งไลฟ์ต่อไง ตัดเสร็จแล้วก็ไลฟ์